กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่สิบมีนาครั้งที่ หกสิบหกตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชลัช ชนกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายสวดวริและมนต์ต่างๆถวายพุทธบูชาธรรมบูชาข้าบูชาอริยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตข้าพเจ้าตั้งมั่นและมีสติระลึกได้มีสมาธิสว่างพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทชุมนุมเทวดาสมันตากักวาเลสุอัตถคชโตเทวตารัตมามุนิราชสุสุตันตุลักขโมกทังลักเคกาเมจรุเคกิสิเคนะทิวาเนทีเประเกจะอเมตลุวนะเหเค วัตุมหิเคเตกุมมาชายันตุเทวชรสติตเปยะพัตตภะนาคาทิตตาสันติเกยังมุนิราชนานัง สาธโวเมสุนันตุ ธรรมัทวนกโลอายัมภวันตาธรรมัทวนกโลอายัมภวันตาธรรมัทวนกโลอายัมภวันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปุชามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปุชามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปุชามะ บทที่สามบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภะคะวะอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังสรณิกราบ ปฏิปันโนโตสารังโกสังฆังนิกราบ บทที่สี่บทสวดนมัสการติคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดไตรโลกมตาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังอวยังภควาสุเขวิหารติวัตสมิงมหาวเนมหาภิกขุสังเนติสมัญญเตหิภิกขุสเตหิสเพวะหันเนติสเตสตหิจโลกาหุติเทวนาเยปิเนสันติปติโหติสตนังสันติภิกขุสัจจะ อาโขจตุนังสุตาวนิยังเทวนังอตุนาโหติสโขโสตุตสุรัตติวหารติก ปิวะธมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ อติปจามัตเตหิ ภิกขุสเตหิสเปวะหลันเตหิสตาหิจโลกาลุหิเทวยายิปิยสันติปติตาโหติวะนังปัจจยานะวิกาตตายะจุนะเปนิเสหิ เยนะภวตาเทนุปสปะสังปเมยะ มายะวะอุปสังมิตวาภคโตสันติเคปตถาราตยาเสติ อัตโขเทวตาระเยหาปีนามะภะละวาปุรุนิโตสัพพนิจิตังวาวาหังวะเรตวะสิตวาวาหังสัมเยนะเอวะเมวะสุทาวะเตตุเทวะ เทเวสุอัตตาหิภะโตภะคะโตพุตตะปุระโตปัตุระหังสิอรโหตาเทวตาภะคะวตัง อัป ยิวาเทวตาเอกามันตังอัตถสุเอกมันตังนิตาโขเอกาภะตาภะคะโตสันนิเกอิมังกตังอภาสิมหาตยโมภะคะตเทวกาลสันตาภะคะตุบังรังทักษิเตยะอปาราชิตตังทิติอรโขอปราเทวตาภะวันโตสันติเกอิมังกตังอภาสีลาภิกขโวสมาตุจิตตังอโนยะสัตสุสาลทีวะเนตาติขะเทวตายะรักขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภะวันโตสันติเกอิมังกตังอเพสิเยตากิลังจิตวาปริตวังอิตากิลังโอทาเมขาเตนะนิตาตตามิตมนาตกุตมาสันดาสุสูนาปติอัตโข อปราเทวตาภะวันโตสันติเกอิมังกตังอภาสิเยจิพุทธังสรณังคตาเตนะนาตามัสสุปยาภูติมายังมัสนังเทตังกัลยาณังปริปุเรสมิติอัตโขภะคะวาภิกขุมันตสิวิกเยเวเวนิตตาโลกาธาตุสุตุเทวตานิสัพพสติตาโหติภะคะ อัตตาตังสักยานังภิกขุสัจจาเยวิเตมิกเวเหสุนิตตทานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตวัตวยเทวตานิปันตายโตเอวตาปิไมหังอัตเยเตเตภิกเวมนติภาอาธนาสัมมัสนังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพวันตาเอติปะระเยวะเทวตาติตาภาวิสันติเตเตพระไมหังอัตเตอากิเชตมังภิกเวอนุกยานังนมานิกิสมิกเวภิกเวสัมมานังนมานิเสสามิภิกเวกายนังนมามิตตนาสัตตัง นมาขิสะทะโลธามัสสมิตติเอวัมมันเตโกภิกเววิกันโตสันตโสสุภวันตาเอตทะโวจะ สีโลกามานุกัสมังสยานุปานิจตาเยสิตาทิโรวังกสิตาตตามิยังปตุสีลวะสติตสาโลตาตตชิวาโอตามานัสสุธา วิวิปัสสนามาริรามิโยตเสตาสัมมะเขวิตาวัฏเตจโตอายามติสตะสเกระเนรเตเทวกายนะ ยานตตาเตวิชานาถาภิกโขเตจะอภะกังกุงตตวาพุทธสัพนังเอตังมาจยานังอัตตสนังอเปเกตตาทัสกุงวัตตาสกาตนังตเปเกเอเกสัสานังอบาจานะสุอเปเกนันทกุงทิสารภาอุภาหุงสัจจะสัพพังปริจายะสัพพเทวนาจักขุมาตโตอมันติสัตตะอัตตะเกระเนเรเตทวกาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโขเยเยโวหังปิยมิสมิงเกหิกังโส สัตตาตาตายักขาสุภาบาริกตวาอิทัมมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนมทามนาภิกัมมุนังสัมมิติมุนังสันติตาเมเมตายขานันอิทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนมทามนาภิกัมมุภิกุณังสัมมิติมุนังสสากิลากีรัสายขานันโตยุติมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามนาภิกัมมุนังสัมมิติมุนัง อิเจเตโสระสสายขานันโตยุติมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามนาภิกัมมุนังสัมมิติมุนัง เวสมิสายสานิจานังนังนิโนทิมันโตทิมันโตนะมันโตสันติโตโมทามานาภิกามุนังสัมมิติมนังกุมิโลราชัยโกเวตวิสันติสังวิโยนะสัตสังยขานิวิสัสากุปิโลราชานิโกโสภะขาปฏิติมนังปุริมัตติสังราชานะตโสปสัพพสาติขบานาธิปติมหาราชายสันติโสปุตตาเวสามะโวชนะมหาปรายที่มันโตจิตมันโตนันโตสันติโตโมทามานาภิกมุนังวิติมนังทัติสังทิสังราชาวิรุตตปัสสาสุธานาราธิปติมหาราชาสันติโสปุตตาปิตัสสะพะโวทานามาปรายที่มันโตจิติมันโตนันโตสันติโตโมทามานาภิกมุนังวิติมนัง ปัจฉิมทิสังราชาวิรุณโขสาปตินาคานาธิปติมหาราชาติโสปุตตาปิตัสสะโวทานามาปรายที่มันโตจิมันโตนันโตสันติโตโมทานาภิกมุนังตเมติมนางอุตตรทัติสังราชาวิโรตปสาติยขานันติปติมหาราชาสันติโสปุตตาปิตัสสะโวทานามาปราย ที่มันโตยุติมันโตนมันโตสันติโตมนานาภิกมุนังตมิติมนังปุริวิจิตังเตตโต อัฏฐินาวิรุณโกปจิเมเมนะวิรุณปโกกุเวโรตุนะทิสังอาตโรมหาราชาสมตตาจตุริสังนัสมนาจิกาวานาภิตเทวะ เวทังเคมาวินโนทัสสะอากุปนิกาสามายาปุเตนตุเวเทนตุวิดูวิโตโตนาสันโนกาลันตโตจะกินทุมันทุวิวันทุจะปะโมวนันโยจะเทวสุโตจะมารติจะเสนโนธรรมโนนะโนราโชนะโนสโภ อาคูปสิโขเจ้าเทวาวิเมรุสุจิตาชวาเดเตตเตชะชาชโนกันนปาสหตาสวิวิโกนานาวิพิกามุมิกุนังมิตินางอาตกูนวานาคาเสยาตาจาสกาตตวัตตตาอากูปยกาสหายติปิ ยะยามุนาตตาลกาจะอากูนาคาโยนันโนนโอจโรโอวิโตตวาเยสตาตาสานันตาทิปิยชาปักชีวิสุตตคูเวหายสาเตนะทาสริคาตุเป็นนายติเตระนังอวัญญตานาคามทิติสุปันนโนเกมามาริโตสัญญาหิวาจาหิอุปาวยะตาอาคาสุปันนาละสุตัง คิตาวชิหันตเทนะสุสามุทังอาสุราติตาปตะโลวาสวเสเตที่มันโตนะมันโตนะโยมัสมาอรุลาเวสาราปเจปะเวปาจิตติสุจิตติจะปะปหาลาโทนะมูจิสหสกันตะสะภุ พระริพุตตานังสเพเวโลจะมาจะนามกาสันติตาบลิงเนสังลาหุปัทมุปาคมุง ธรรมโยธานิทันนันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยอาราหมังอรุณาเทวาเววาโสโมตสสาสหเวนาป นาภูเทวาสันเตเทหาภาคายาสเปนนันตวันนิมันโตยิมันโตวนันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงกุนังสมิติงกุนังเวนันตุจเทวาสานีจะอัตมาจะเททุเวยามาจะทัตตุสูปานิสาเทวาตถาปาคูปุรกิตาลุยันตุปานิสาเทวาตลุปาคูปุรกิตาอาทานินาปุรกิตวาอาคูมันตวรกาคูสนังวเสตวิโตสโกปาขาปุรินโนเตเทหายาเปนานังนิโนยิมันโตยิมันโตมันโตสันติโนโอนามานาภิกามุงนังนมิติงาตโกตถาเกวาทลามกีลาลิกตาลตโลชาราชาอุปมาวานิสิโสวนาสหธรรมาจะอุตราสัตกาสุริยะวิจิราอาคูอาคูราตเนสิโนนิเสเทกายาทเวนานันวันนิมันโตยิมันโตนะมันโตสันติโนโมทามนาภิกามุภิกุนังนมิติงมนังสัมปนามหาสัมปนามนุสามานุสตามาธิกาบริกาอากูอากูมโนวัตุติกา อาทาคูหโยเทวาเยจโลหิตตวันนิโนบรคามหาบรคาอาคูเทวาสันติโนสเถเทนะนาคายาตเพนนันวิมันโตจิมันโตนะมันโตสันติโนโมทมนาภิกามุนังนมิติงมนัง สุขุมาลุนาลุนาอาคูอาคานัสานาอาคูอาคูเทวาสนาสมันตาลาลายาวิจยาจะสันติโนทยะอาราอุจิโนโยทิสาพิสตาเทเสเทสากายาตเพนันนันวิม อิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามนาวิกามุนังนมิติงมนังเขมิยาดิตายามาลาลายสิโนธรรมิกาลาสัมนาโตทิตามากัสสาสานิมาลกิโนอากูอาคูวรนิมิตาสเถเทสาภากายาตเพนันนันตวันนิโนทิมันโตยิตมันโตวนะมันโตสันติโนโมทามนาวิกามุนังนมิติงมนังสเถเทเทวาวิยายาตเพนันนันวิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยเยตจาตาปุญญาตาติวะอีกลังโคติกนาตตาวังทะเกโมภะตังนาคังจระวังอติตตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนกุมาโรติโสจะโสภาคาสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมาภมัมปิติตติอุปันนโนอุปัน อุปปันโนชุติมันโตพิสยโมสายสัญชิโนตเดชาอิตลาอากูวัชกาวาสัตติโนเอเตยสามัชโตอาคาอาอิโตปะริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสมังเกสารเนอภิกันอาปสาสกถาตมันติยังเอธาสถังพัทธาดาลาเคนะพัทมันทุโวธมันตาบริวาเทระโมมาโวมุจิตะโกตินังอิติ อิติข ตัทธมาหาเสโนกันตาเสนังอาเปสสยิปานินาตละมาจะสลังกันตวาเประวังยถาปาวุสโกเมโกชะตยันโตตวิชิโกต ตถาโสปตุวติทุตุโตสยังวเสยิจันตเพวิริยาวกิวาจุกุมาตโตอมัญญติตตาโสเกระเนรเทวะ เสนาภิกันตาเตวิชาณทะภิกขโว จเตอัปปะมะกะลุงสัตวาพุทธศาสนานังวิตาลาเคหิปะกมุงนะเนสังลาโลมัมปิยยุงสัพเพวิชาสังฆามาพยาธิตายสัจจิโนโมทันติสาภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ